สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอา 5 อาหารนะคะ ที่คนญี่ปุ่นนะคะ ทานเป็นประจำแล้ว ผมเขาจะดำสนิทเลยนะคะ เราสังเกตได้ว่าคนญี่ปุ่นหลายๆคนเนี่ยผมจะขาวช้ามากๆเลยนะคะ ซึ่ง 5 อาหารเนี้ยเราก็หาทานเองที่บ้านเราก็ได้นะคะ บ้านเราก็มีทั้ง 5 อาหารเลยค่ะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Easy Home ก่อนค่ะ 1 ค่ะ งาดำค่ะงาดำนะคะเป็นหนึ่งในอาหารที่คนญี่ปุ่นนะคะ รับประทานเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในรูปของเครื่องดื่มนะคะ หรือมาโรยข้าวนะคะ เพราะงาดำนั้นมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะงาดำเนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าต่างๆ สารอาหารที่สำคัญตัวหนึ่งคือเอนโทไซยานินนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ในการกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดสีของผมนั่นเองค่ะทำให้นะคะผมเลยดำมากกว่าขาวนั่นเองนะคะ ซึ่งคนไทยสมัยโบราณหลายๆคนที่รู้จักเขาชอบทานงาดำนะคะ โดยเฉพาะน้ำเต้าหู้งาดำเป็นประจำเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะในงาดำมีธาตุเหล็กค่ะ ธาตุเหล็กนะคะจะช่วยส่งเสริมการไหลเวียนที่ดีของเลือดบนหนังศีรษะได้ดีค่ะ ตัวที่2นะคะที่ชาวญี่ปุ่นนะคะ นิยมรับประทานเลยคือสาหร่ายนะคะ สาหร่ายเป็นหนึ่งในอาหารนะคะ ที่ชาวญี่ปุ่นรับประทานเป็นทุกวันนะคะ โดยเฉพาะข้าวปั้นที่เราเห็นนะคะ เป็นประจำเลยนะคะ ซึ่งนะคะในงาดำก็มีตัวสร้างเม็ดสีนั่นก็คือเมลาโนไซต์นะคะ ซึ่งจะสร้างเม็ดสีนะคะ เมลานิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เกิดสีดำของเส้นผมแบบธรรมชาตินั่นเองค่ะ 3 นะคะชีสค่ะหนึ่งในสาเหตุของการลดลงของเม็ดสีเมลานินคือร่างกายเรานะคะ ก็ขาดกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งในชีสเนี่ยจะมีตัวนี้อยู่ในปริมาณเยอะนะคะ ช่วยนะคะให้ผมเราดำอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ 4 ค่ะ หอยนางรมนะคะ หอยนางรมเป็นหอยที่หารับประทานได้ง่ายในญี่ปุ่นนะคะ รวมถึงประเทศไทยนะ แต่ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะคะ เพราะหอยนางรมอุดมไปด้วยทองแดงนะคะ ซึ่งเป็นธาตุสำคัญในกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินนั่นเองค่ะ นี้นะคะ ปริมาณที่ชาวญี่ปุ่นนะคะขอแนะนำให้รับประทานที่ได้ผลมากที่สุดนะคะ ให้รับประทานแค่ 2 ตัวต่อวันนะคะ ก็จะได้ปริมาณทองแดงที่เพียงพอต่อการสร้างสีผมแล้วค่ะ ตัวที่ 5 ค่ะ ประเทศไทยเยอะมากๆ หาได้ในท้องตลาดเลยค่ะ คือขิงค่ะ ขิงเป็นสมุนไพรที่รับประทานแล้วจะช่วยให้เกิดการไหลเวียนที่ดีของเลือดนะคะ เมื่อมีการไหลเวียนที่ดีของเลือดที่ดีนะคะ จะทำให้สารอาหารถูกนำไปสู่รากผมและหนังศีรษะได้มากขึ้นนะคะ พอหนังศีรษะได้รับการบำรุงดูแลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ส่งผมให้ผมมีสีดำงดงามนั่นเองเลยค่ะ นี้นะคะนุกเอาสูตรน้ำขิงมะนาวนะคะ ที่ทำให้ง่ายกันเลยนะคะ เพื่อที่จะลดปัญหาผมหงอกก่อนวัยนะคะ ขาวกลับมาดำได้อย่างรวดเร็วนะคะ รวมถึงนะคะ วิธีการกินที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำก่อนค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะใช้น้ำร้อนต้มสุกเลยนะคะ เดือดแช่ขิงนะคะ เน้นย้ำว่าต้องเป็นขิงแก่เท่านั้นนะคะ ทิ้งไว้นะคะ 5 นาที
นะคะ ควรจิบนะคะ ให้ติดต่อกันนาน 28 วันหรือ 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะคะ แนะนำว่าให้ชงจิบนะคะ ตอนเช้าดีกว่าก่อนนอนนะคะ เพราะเจ้าขิงเนี่ยมีฤทธิ์คล้าย เพราะขิงนะคะมีฤทธิ์คล้ายสารคาเฟอีน ซึ่งอยู่ในกาแฟนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าสารตัวนี้จะกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวตลอดเวลานะคะ อาจส่งผลให้นอนไม่หลับในกลางคืนนั่นเองค่ะ ก็กินอะไรเราก็ต้องดูข้อดีข้อด้อยด้วยนะคะ กินเวลาไหนถึงจะดีนะคะ เราจิบติดต่อกันนะคะ แค่วันละ 1 แก้วเท่านั้นนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ